บรรยากาศการเลือกตั้งสมาชิกอบต.และนายกอบต.เมื่อช่วงสายๆจนถึง 5 โมงเย็นที่ผ่านมาหลังจากที่มีการปิดหีบไปแล้วเนี่ยจะบอกว่าหลายจังหวัดมันมีหลายเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อนะครับว่าจะมีแบบนี้ด้วยเริ่มต้นกันที่สมุทรสงครามกันก่อนเลยนะครับหน่วยเลือกตั้งที่ 1 และหน่วยเลือกตั้งที่ 2 หมู่ 12 ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับอยู่ที่ภายในของมหาวิทยาลัย เทคนิคสมุทรสงครามพบว่าตรงจุดเลือกตั้งชาวบ้านไปเห็นว่ามันมีกล้องวงจรปิดส่องมาที่คูหาเลือกตั้งถึง 8 ตัวด้วยกัน แล้วก็มีสัญญาณ Wi-Fi ด้วยคือกลัวว่ามันจะกลายเป็นการจับภาพตอนที่ชาวบ้านเข้าคูหาหรือเปล่า ล่าสุดครับตรวจสอบเพิ่มเติมมีรายงานบอกว่าจุดนี้เคยเป็นศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิด
ได้อำนวยความสะดวกในการเลือกตั้ง
-19 แต่ว่ายกเลิกไปแล้วเมื่อเดือนเศษนะครับแล้วก็มีการถอดสายสัญญาณกล้องวงจรปิดออกหมดแล้ว
ซึ่งได้ขอมาใช้สถานที่เพื่อ
Wi-Fi ที่ติดตั้งเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ใช้ทำงานเพราะฉะนั้นไอ้ภาพที่หลายคนกังวลว่ามันจะบันทึกไปเนี่ยก็คงไม่มีนะครับ
มีผู้แจ้งไปว่ามีกล้องวงจรปิดนั้นติดอยู่ ซึ่งกล้องวงจรปิดเนี้ยเราใช้เมื่อตอนที่ทำศูนย์พักคอยเรื่องโควิด ซึ่งเลิกไปแล้วกว่า 1 เดือน แล้วก็กล้องวงจรปิดตอนนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ตามที่เห็นในภาพนะฮะก็ไม่ได้มีการต่ออย่างใด และสายก็ยังกองอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่ได้มีการต่อใดๆทั้งสิ้น
ซึ่งทางผู้ตรวจการเลือกตั้งของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเพื่อความสบายใจก็เลยให้เจ้าหน้าที่ไปเอาผ้ามาคลุมกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเรื่องนี้จบนะฮะไม่ได้มีภาพเล็ดลอดอะไรออกมานะครับ
ครับ ครับผมส่วนที่ราชบุรีครับแม่ลูกคู่หนึ่งต้องไปพบกับเจ้าหน้าที่ฮะเพราะมีการฉีกบัตรเกิดขึ้นครับ บริเวณหน่วยเลือกตั้งที่2เขตเลือกตั้งที่2หมู่ที่3ตำบลเจดีหักตัวเมืองราชบุรีนะครับ มีผู้หญิง2คนฮะคุณผู้ชมต้องไปพบกับตำรวจประจำหน่วยเลือกตั้งหลังจากที่มีคนฉีกบัตรเลือกตั้งในคูหาเลยนะครับโดยมีปลัดอำเภอเมืองราชบุรีเนี่ยมาร่วมตรวจสอบด้วยสอบถามเบื้องต้นทั้ง2คนเป็นแม่ลูกกัน คนที่เป็นลูกเนี่ยไม่พอใจทางเจ้าหน้าที่เพราะอะไรเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปดูแลคุณแม่ซึ่งอายุมากแล้วเป็นแม่เฒ่าแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
อาจจะมีการชี้นำให้ลงคะแนนหรือเปล่าก็เลยไปยื้อแย่งบัตรเลือกตั้งมาแล้วก็ฉีกนำตัวทั้งสองคนไปโรงพักก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายอ้าวนี่ที่ราชบุรีในขณะที่เชียงใหม่ครับคุณผู้ชมบรรยากาศการเลือกตั้งต้องบอกเลยว่าคึกคักแล้วแต่ละคนเนี่ยคุมเข้มมาตรการป้องกันโควิด -19 นะครับกรรมการและก็เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งที่1เขตเลือกตั้งที่13โรงเรียนบ้านแม่แจ๊ะอำเภอแม่แจ่มที่เชียงใหม่ ตรงนี้เนี่ยต้องมีการปิดหมู่บ้านก่อนหน้านี้เพราะการระบาดของโควิด -19 ดังนั้นเจ้าหน้าที่ทำยังไงฮะใส่ชุด
ครับ
PPE เลยครับป้องกันเอาไว้ก่อนนี่เห็นไหมฮะฉากใสกั้นเลยแล้วผ่านการตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจ ATK ล่วงหน้า1วันด้วยนะครับก่อนจะมีการเปิดหีบเปิดคูหาให้ไปเลือกตั้ง
ครับ
ตอนนี้มีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยในพื้นที่นี้ 414 คนฮะ
ครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะลงไปที่ใต้กันหน่อยครับจังหวัดตรังครับปรากฏเป็นภาพคุณยายวัย90 ปีครับคุ้ณยายเลื่อน
โอ ครับ
พี่คิงเห็นใช่ไหมครับที่หัวของคุณยาย
โอ้โห มีไฟส่องกบมาด้วยเหรอฮะ
นั่นคือไฟฉายครับเอาไว้ส่องกบเอาไว้ตอนกรีดยางว่ากันไปคุณยายบอกให้ลูกชายพกมาด้วยครับเพราะกลัวว่าแสงจะไม่พอเดี๋ยวตอนเข้าคูหาจะกาผิดช่อง
ครับ อ๋อ ครับ
สร้างรอยยิ้มสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่เห็น90 ปีแล้วแต่ก็ออกมาใช้สิทธิ์นะครับคุณยายให้ลูกชายพามาด้วยอยากจะมาใช้สิทธิ์เพราะไม่ได้เลือกตั้งแบบนี้มานานถึง8 ปีแล้ว
ครับผมคุณยายคงคิดถึงบรรยากาศการเข้าคูหาแล้วก็หย่อนบัตรเลือกตั้งนะตอนอายุ 82 เนี่ยผ่านมา 8 ปี <laughs> วันนี้ 90 แล้วเนี่ยยังมีแรงชูบัตรอยู่เลยก่อนจะหย่อนลงไปน่ารักครับน่ารักแหมแล้วก็เป็นสีสันให้เรายิ้มได้ด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ